สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ในปีมหามงคลนี้ NBT ขอเชิญชวนประชาชน พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลือง ประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทุกวันจันทร์ หรือในโอกาสที่เหมาะสมตลอดทั้งปีนะคะ สำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการธรรมรสธรรมรัฐค่ะ